มุกดาเผยไม่เครียดกระแสดราม่าไม่ต่อสัญญาช่อง 7 แย้มปีหน้ามีงานให้ติดตามแน่ หลังจากที่นางเอกสาวมุกดา นรินทร์รักษ์ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทางช่อง 7 HD และก้าวเข้ามาเป็นนักแสดงอิสระแบบเต็มตัว ท่ามกลางแฟนๆหลายคนที่เคารพในการตัดสินใจของนางเอกสาว และพร้อม support อย่างเต็มที่ แต่กระนั้นก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนๆบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยกับการที่นางเอกสาวตัดสินใจไม่ต่อสัญญา ล่าสุดมุกดามาร่วมงานเปิดตัวแบรนด์ JOJI Lemon Me Celebrity Present ณ สยามสแควร์วันก็ได้เผยถึงเรื่องนี้ว่า หลังจากที่ไม่ต่อสัญญาก็จะมีแฟนๆบางส่วนที่ติดตามเราตั้งแต่แรกที่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วย ก็เข้าใจได้แต่ยังไงก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ คิดว่ายังไงเราทุกคนเวลาโตก็อยากจะทำอะไรที่มันแปลกใหม่หรือแตกต่างมากขึ้น ไม่ว่าใครก็ตามที่เริ่มต้นเส้นทางใหม่ๆก็อยากให้ทุกคน support แค่นั้น แต่จริงๆมุกไม่ได้เครียดก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกับผลงานใหม่ๆ แสดงว่าก็ผ่านกระบวนการคิดมานาน ใช่ค่ะ มันก็ผ่านกระบวนการมาประมาณหนึ่งในการคิดว่ามันจะเป็นในทางไหนดีที่มันดีสำหรับตัวเราที่สุดด้วย แสดงว่ามุกดาก็ตั้งรับว่ามันจะต้องมีกระแสวิจารณ์กัน ใช่ค่ะ ก็คิดไว้แล้วว่าต้องมีบ้างก็เลยไม่ได้เก็บมาซีเรียสอะไรขนาดนั้น เพราะทุกอย่างมันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว มีนอยไหม ไม่ค่ะ มุกค่อนข้างชิลพยายามทำทุกวันให้มันดีที่สุดในอนาคตไม่ว่าจะเริ่มต้นทำอะไรก็ตาม เราไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเป็นแบบนี้นะ แค่คิดว่ามันจะต้องดีเราต้องทำได้ไม่ได้เก็บมาคาดหวังเลย เราเสี่ยงกับคอมเมนต์ไหม ไม่ค่ะ น้อยมาก เมื่อก่อนอาจจะเยอะแต่เดี๋ยวนี้น้อยมากๆ เพราะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอ่านอะไรที่มันเป็นผลลบต่อตัวเรา เพราะมันจะทำให้ตัวเรารู้สึกนอย คือเราก็รู้อยู่ประมาณหนึ่งว่าเรากำลังทำอะไร หรือกำลังมองอนาคตยังไงเราก็เลยเพ่งเป้าหมายของเราให้ชัดเจนก็พอ อย่างข่าวที่ออกมาว่าไม่ต่อสัญญาปุ๊บคนก็ตีความไปว่าเราจบไม่สวย จริงๆจบกันดีค่ะ แล้วก็ทางช่อง 7 HD มีงานอะไรหรือเกี่ยวกับละครก็ตามเราก็ยังแบบว่าสามารถร่วมงานกันได้ เราก็พร้อมที่จะกลับไปที่ช่อง 7 HD เสมอ แฟนๆหลายคนกังวลว่าพอไม่ต่อสัญญาจะหายไปจากหน้าจอเลย เราวางแผนงานนี้หรือยัง ไม่หายค่ะ ก็ยังอยู่แต่ว่าอาจจะอยู่ในช่วงกระบวนการระยะเวลาที่อาจจะต้องใช้เวลาทุกอย่างมันก็ไม่ได้มีอะไรมาปุบปับ ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นก็แค่อาจจะต้องรอเวลาเตรียมงานนู่นนี่นั่นอะไรบ้าง รอกันหน่อย มุกกดดันไหมเพราะว่าเป็นชื่อมุกดาเป็นตัวท็อปคนก็คาดหวังกันเยอะ ไม่ใช่แค่ทุกคนคาดหวังตัวหนูก็คาดหวังมันก็ตื่นเต้นด้วยความเป็นที่ใหม่โอกาสใหม่ๆผลงานใหม่และชิ้นแรกด้วย เราอยากให้ทุกอย่างออกมาดีอยู่แล้วมันถือว่าเป็นการก้าวมาทำอะไรใหม่ๆจริงๆก็หวังว่าทุกอย่างจะออกมาดีคิดว่าทุกคนน่าจะชื่นชอบ มันตื่นเต้นแค่ไหน มันรู้สึกตื่นเต้นและก็กดดันกับอะไรใหม่ๆมากกว่าแต่โดยรวมก็เต็มที่ พอประกาศว่าไม่ต่อสัญญาปุ๊บมีผู้จัดติดต่อมาเพิ่มไหม จริงๆเรื่องงานก็มีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกัน ก็ดูไปว่าเราอยากที่จะเล่นแบบไหนบทบาทประมาณไหนอย่างที่เราชอบจริงๆคิวเต็มไหม ปีหน้ามีโปรเจกต์ที่รับอยู่ช่วงต้นปีก็โอเคค่ะมีที่ให้ได้ทำหัวเราะ มีอะไรที่ให้ทุกคนได้ดู คิดว่าผลงานทุกอย่างน่าจะปีหน้า ประเดิมยูริหรือยัง อันนั้นยังค่ะยูริยังเป็นอะไรที่ยังไม่รีบมากหลักๆก็น่าจะมีโปรเจกต์ละครแบบหนังก่อนในปีหน้า2อย่างแล้วก็โปรเจกต์เก่าที่ถ่ายไปแล้วอาจจะยังไม่ on air แต่จะออกมาให้เห็นกันในช่วงปีหน้า แสดงว่าเรามีคนติดต่อมาแล้วเพราะว่าตอนนี้คนกังวลเรื่องวงการบันเทิงด้วยเศรษฐกิจด้วย ทุกอย่างมันก็คาดเดาไม่ได้เหมือนกันล่ะค่ะแต่ว่าของหนูมีที่แบบเราจะเริ่มในโปรเจกต์ต่อไปเมื่อไหร่เราก็มีแนวโน้มที่เราก็คุยกันไว้เหมือนกัน ก็มีที่ติดต่อมาแล้วคุยบ้างไปแล้วด้วย ยังยืนยันว่าหนูไม่จมไม่หายแล้วเจอหน้ามากขึ้นในปีหน้า ยิ้มไม่จมไม่หายแต่หนูก็ยังอยากได้งานได้เรื่อยๆก็ฝากทุกๆคนช่วยจ้างงานหนูด้วยต่อให้หนูมีละคร2เรื่องมีซีรีส์หรืออะไรก็ตามหนูก็ยังเล่นได้อีกเยอะอยู่นะอันเก่า อันใหม่ล่ะมีหนังอีกหนึ่งเรื่อง ก็มีที่คุยกันไว้กับโปรเจกต์ที่อาจจะมีการเริ่มในระยะเวลาปีหน้าก็ขอฝากมุกดาในอ้อมใจด้วย